เสียงธรรมจากพระโอษฐ์ หนึ่งร้อยแปดคาถาอมตพจนาจากพระไตรปิฎก พุทธคาถาที่สอง ขุททกนิกายธรรมบท ความว่า อภิทเลถะกัลยาเน ปาปาจิตตังนิวารเย ทันทังหิกระโตปุญญัง ปาปัสสมิงรมติมโน พึงรีบทำความดีห้ามจิตจากความชั่ว เพราะเมื่อทำบุญช้าไป ใจย่อมยินดีในบาป บุญคุณงามความดีเริ่มที่จิต หากเกิดคิดจะทำอย่าหวั่นไหว รีบขนขวายขณะนั้นในทันใด ก่อนจิตใจเดียดฉันเปลี่ยนผันแปร เมื่อทำบุญล่วงกาลเนิ่นนานนัก จิตก็จักตกต่ำเดี๋ยวย่ำแย่ ยินดีในบาปเชียวเลิกเหลียวแล ยากจะแก้กลับลำมาทำดี ภายในใจของมนุษย์เป็นประหนึ่งสนามชิงชัยระหว่างกุศลจิตกับอกุศลจิต ซึ่งสู้รบกันอยู่เสมอ ทว่าชัยชนะมักตกเป็นของฝ่ายอกุศลจิตมากกว่าฝ่ายกุศลจิต ทั้งนี้เพราะจิตมนุษย์โน้มเอียงไปในทางอกุศลได้ง่าย คิดร้ายมากกว่าคิดดี โดยเฉพาะคนที่สั่งสมบาปอกุศลไว้มาก ยากที่กุศลจิตจะเกิดขึ้น แม้เรื่องดีก็คิดเป็นเรื่องร้ายมองในแง่ลบ ดูสิ ภายในบ้านของเขาเลี้ยงสุนัขดำไว้หลายตัวนับเป็นสิบสิบ เลี้ยงสุนัขขาวไว้เพียงแค่สองสามตัว เปิดประตูบ้านทีไร สุนัขดำก็กระโดดออกมาทุกที มิหนำซ้ำ ยังปล่อยให้มันเที่ยวไปเห่าไล่กัดคนอื่น ห้องแห่ นานทีปีหนสุนัขขาวสักตัวหนึ่งจึงจะกระโดดออกมา สำหรับบ้านคนประเภทนี้ สุนัขขาวหลุดออกมาถือว่าน่าอัศจรรย์ จะเป็นใครก็ตาม ขณะที่จิตเกิดกุศลหรือกอบด้วยกุศล ต้องถือว่าเป็นโอกาสทองทีเดียว ที่ไม่ควรปล่อยให้ผ่านไปเฉยๆ เมื่อโอกาสทองมาถึงก็อย่าทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อน รีบกระตือรือร้นขนขวายกระทำคุณงามความดีทันที มิฉะนั้น อกุศลจิตจะได้ช่องแทรกเข้าขัดขวางเหนี่ยวรั้งเกิดความลังเล ศรัทธาแรงกล้า ก็ค่อยๆลดความแรงลง เดิมทีที่คิดจะทำมากก็คิดทำน้อย และที่คิดจะทำน้อยก็ไม่ทำเลย ซ้ำร้ายกับคิดไปในทางอกุศล น้ำขึ้นไม่รีบตัก มาตักขณะน้ำงวดลงแล้ว คงได้แต่น้ำขุ่นมิได้น้ำใส ยิ่งแย่ไปกว่านั้นคือ ได้โคลนตมกลับบ้านไป